สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาทำอีเวนต์ล่าสุดในเกม City Banna กันเลยครับอยู่ด้านหลังเลยครับอีเวนต์ชื่อว่า Lunar New Year Event ครับวิธีการได้รับของครับให้คุณผู้ชมตามหาอั่งเปาให้ครบ10ชิ้นนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าอีเวนต์นี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมได้ติดตามช่อง Discord เขาตามนี้เลยนะครับ รถที่ผมใช้ก็ที่ได้มาเลยนะครับอันนี้คือชอบมาก Snowman ครับผม อาจจะแหลกนิดนึงเนาะ เลยมันแม่นปุ๊บไปกันเลย ผมจะเอารอบเมืองก่อนเลยนะครับในช่วงแรก ด้านหลังเลยครับหลังเวที ตอนนี้คือเป็นจุดเนียนมากเลยนะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีตรงนี้ ปึ๊บหนึ่งจุดครับผม จุดที่2ครับอยู่ตรงข้างต้นสีชมพูนะครับเป็นร้านไก่เนาะ ไล่เรียงไปเลยละกัน ตรงนี้เลยครับ puzzle นั้นจะอยู่ สุ่มไปสุ่มมาแถวๆที่เดิมครับแต่ไม่มีตรงหลังจากสะพานนั้นแน่นอน ชิ้นที่3โอเคเจอแล้วครับอยู่ตรงถังน้ำสูงๆเนาะ ลงตามทางดีกว่าเดี๋ยวมันบังคับยาก ปึ๊บจุดที่4ตรงสถานีตำรวจนะครับนี่ครับเริ่มสะดุดแล้ว ต้องควบคุมดีๆ อันนี้อยู่ด้านในเลยนะครับ ตรงนี้เลยครับผม ปึ๊บ4ชิ้นแล้วนะครับ เกมอาจจะแหลกนิดนึงครับถ้าคนเล่นเยอะเนาะ จุดต่อมาเป็นวันละกัน ตรงมาต่อจากสถานีตำรวจ จะเป็นรูด้านล่างครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบางทีผมไปเล่นคนเดียวมันก็ไม่เปิดครับ คุณผู้ชมรู้วิธีสามารถบอกผมได้เลย อยู่ด้านในเลยครับ ปึ๊บ ครึ่งทางแล้วเหลืออีก5ชิ้นนะครับชิ้นต่อไปจะอยู่ทางด้านหลังแถวๆรถบรรทุกเนาะ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยครับว้าว ทางสะพานจะรอดไหม ลองขึ้นไหมล่ะ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่รอดครับผมเดี๋ยว reset ได้อยู่ร้านนี้เลยครับ ตรงนี้เลย
ด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับ
พลังงาน กินเฉาก๊วยไปหน่อยละกัน
ลดความดัน
โอเคน้ำพร้อมเดี๋ยวไปหาอะไรทานอีกนิดนึงละกันเอาไงดีลองดูละกันวื้นโอเค เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก่อนร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นจุดที่เนียนมากนะครับไม่คิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นซ้ำสอง ตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ7ชิ้นแล้วต้องรีบเคลียร์นะครับเพราะว่าผมบอกตรงๆคือสัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โรงเรียนอันนึงอยู่ทางขวาเลยครับตรงนู้นเลย ปึ๊บอีก2ชิ้นเดี๋ยวนึกก่อน มันอยู่ตรงไหนบ้าง คุณผู้ชมครับผมนึกออกแล้วมันอยู่ที่เซเว่นนะครับ เซเว่นเลยครับผมต้องหยิบอุปกรณ์ชิ้นนึงมาเหมือนเดิม แล้วก็ไปจบที่สนามบินเลยละกัน โอ้ดีเลยครับจะได้ไปหาอะไรกินพอดีกำลังหิวอยู่เลย เติมของกินอย่างเดียวละกัน กล่องนึงก็เพียงพอแล้วล่ะ เรียบร้อยครับทำการใช้ไอเทมไม่ใช่นี้ ฟึบ ยังสับสนนิดนึงเขาอัปเดตมาใหม่ นี่ครับเรากด E ไปเลย ปึ๊บโอเค เกือบลืมไปได้ยังไงไม่ได้มาปล้นครับมาเอาอั่งเปา ชิ้นสุดท้ายก็ตามนั้นเลยครับอยู่สนามบิน ไปที่สนามบินเลยนะครับตรงยาวเลยเร่งความเร็วเต็มที่ ตัวแมปเขาก็ได้ทำปรับเปลี่ยนให้ดู เรียกว่า render ได้ใกล้ขึ้นนะครับเมื่อก่อนผมเล่นรู้สึกว่ามันจะเห็นทั้ง map เลยมาครับสนามบินยามค่ำคืนจะเป็นยังไงบ้าง ปกติจะมาแต่ตอนกลางวันนะครับอันนี้มากลางคืนเลย ที่เดิมเลยครับหน้าสนามบิน โอเคครับครบแล้วครับผมชิ้นสุดท้ายจากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับหรือว่าทำการ restart ตัวเองได้เลยครับผม แบบนี้บรรยากาศตอนกลางคืนก็ดูสวยงามดีนะครับได้ feeling อีกแบบหนึ่งในส่วนตัวผมชอบเวลากลางคืนนะรู้สึกว่ามันสบายตาดีแล้วก็ไม่ร้อนด้วยโอเคมาถึงแล้ว ปึ๊บ กดรับภารกิจเลยเรียบร้อยครับเขาบอกว่าคุณได้รถคันใหม่เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คก่อนนะครับ ซึ่งผมเข้าไปแล้วมันยังไม่ขึ้นอะไรเลยเนาะหรือว่าผมหาไม่เจอเองประมาณนี้เลยครับอีเวนต์นี้และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของ map City บ้านนาครับคุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ไว้เราดูกันต่อใน EP ต่อไปของเกมนี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ